มี เฮ้ยกูตายนัดเดียวเลยเฮีย มันปอเหรอวะถ้ายี่สิบเอ็ดกู ให้มันเก็บยี่สิบเอ็ดกู นี่ไงนัดเดียวตายเลยสัตว์ มันมันมันถือยี่สิบเอ็ดอยู่อ่ะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันโปรไอสัตว์ ใช่ปะวะมันทำไมนัดเดียวตายอ่ะ
มันไอ้นี่ป่ะพี่มันอะไรอะความแบบ
ให้มันดูดของไวจังวะ นี่ไงไอสัตว์ เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โป๊ะเหรอ
ยี่สิบเอ็ด
Reppin', oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. Oh my God, oh my God, if I
กลัวอะไรมันนี่ไอสัตว์ ให้มันไม่ตายวะ ป่วยยิงมันสิบนัดไอสัตว์ ตายไอสัตว์ห้าวห้าว ตายโอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ยสองนัดเลย ตายสัตว์ ไอ้เหี้ยกูสมควรได้ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ ตายตาย โอ้ ตายตายที่หาแม่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง แรงนะมึงธรรมดาที่ไหนอ่ะ เพื่อนดิ เห็นมีเลย ตายสองได้สวงได้สวงเฮ้ยเซ็ตพัน
ลงเซิร์ฟอะไร
เซ็ตพัน
ลงลงมา
ไอ้มันปืนพันอ่ะ
Please don't forget.
ตกไอ้เหี้ยกับตาย มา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 เบเบ้ ไปไหน เอาเพื่อนนี่หว่า ถึกจังวะ ตายตายตาย อ่าใส่ไม้กูเลย
แต่
ไอ้ห้าร้อยนะกูไอ้ยังไอ้ยังเอ้ยยี่ไม่ตายได้ไงเนี่ยหำ เอาเปล่าไอ้สัตว์ ตายตายโอ้โหยังแม่นไอ้ยี่นิวตายก็โดนนิวแน่เลย อุ้ยโดนนิว ไอ้นิวกูยิงโดนมือ เฮ้ยเดี๋ยวช่วยยิง ตายตายตายโอ้โหยังแม่น มาดิโอ้โหดูดิ
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please
ตายหนึ่ง อ่า สัตว์ โอ้เต็มเลยเฮี ถนนตายหนึ่งตายหนึ่ง จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด แม่งไม่ตายไอ้สัตว์ สัตว์จะเข้าไอ้เด็กเหี้ย
You should have stayed. I tried to warn you just to stay away.
ตายไอ้สัตว์
And now they're outside ready to
กูยิงแค่ปะวะ เฮ้ยห้าร้อยเห็นป่ะตรงป่า
You might be
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮียห้าร้อย ตายห้าร้อยตาย ตายตายสอง นู่นนู่นมีห้าร้อยอีก ตายสามตายสาม เฮ้ยห้าร้อย
Play.
โอเรบาคอม ลืมว่ามันแตกตายไป นี่ไงเซนพันตายเซนพันตาย
Doing big things, always got a
อิ่มแล้วมึงไปเลยเร็วเร็วเร็ว
twenty-four K on my chain, girl, that's real gold. I ain't tryna rush, but I ain't in the moving real slow, so I'ma.